เร็ว เร็วกว่านั้น เร็วกว่านั้นเดิน เร็ว เดิน เร็วเร็ว เร็ว เร็วกว่านั้นเลย มาเดินเดินมามึงทำอะไรไว้เนี่ยหกไปหมดเลยมามาทำมึงมาดูหน่อยเนี่ยมึงกินยังไงน่ะเร็วมาดู มาดูเลย มึงกินยังไงเนี่ยมึงกินยังไงเนี่ยมาดูดิมาดูดิเนี่ยเนี่ย เนี่ย กินยังไงเนี่ย เร็ว เอาหน่อยเร็ว กินยังไงเนี่ยหกไปหมดเนี่ย ฮะ เออมา เร็ว เร็ว เออ มาเร็ว เร็ว มาเลยมาเลย มึงมาดูมึงทำอะไรไม่หกไว้เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย เร็ว มาดูก่อน มา เร็ว มาเร็วๆมาก่อนมาก่อนมาดูก่อน มาทำโทษกันเลยมาเลยมาใกล้ๆพ่อเลยมาเร็วมา มา เร็ว มึงจะหลบไปไหน มึงทำอะไรหกไว้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ เร็ว เร็ว มาเลยมาสู้พ่อเลย มึงมาเลยมึงมาเลยไม่ต้องเดินหนีมึงมาเลย มึงมาเลย มึงมาดูเลยมึงมาดูข้างล่างเนี่ยพ่อให้ดูนี่นี่เนี่ยอะไรเนี่ย มึงทำอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยเร็ว เร็วมึงเอาหน่อยเร็วเออ เดินเดินเร็วเดินเดิน เร็ว เร็วเร็วกว่านั้น มึงเร็วกว่านั้น เร็ว เร็ว ยังไม่ทำโทษกันเลยเนี่ยเร็วๆมาแล้วมาแล้วเร็วเร็ว เร็ว ดูพี่ลายูสอ พี่ลายพี่ลายูไอ้ผลอมตะ จะฆ่าเมียอย่างเดียวสอนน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 น ไข่หนึ่งฟองแล้วสอ <laughs> มึงลงมาเลยมึงมาเลยมึงลงมาเลย มึงไม่ต้องแก้ตัวเลยมึงกินอะไรหกเต็มไปหมดเลยเนี่ย มา มาเร็วพ่อดูก่อนมึงมามาหาพ่อก่อนมามึงมาเลยมึงมาเลยเร็ว เร็วมาดูมึงทำอะไรไว้เนี่ย เร็ว เร็ว เร็วสู้พ่อเร็วมามา มึงไม่ต้องไปมองที่อื่นเลยมึงมาดูเลยของมึงทำอะไรไว้เนี่ยเต็มไปหมดเลย มาขี้ใส่พ่ออีก เร็วเร็ว มึงไม่ต้องหลบหรอก มาเร็ว เร็วเร็วเร็วมาหาพ่อหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเร็วมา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 ลูกมามาเร็ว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 มาลงมาลงมาเร็วมาลงมา พ่อไม่บ้าแล้วลงมาลงมาลงมาเร็วเร็ว เออ เร็วเร็วลงมาเราก็ลงมาก่อนลงมาก่อน มาหาพ่อเลย <laughs> ลูกปีนังนะสอนเลยปีนังยี่สิบหก <laughs> ปีนังยี่สิบหก เห็นมดยังคูเลยสอนเนี่ยไอตัวนี้ <laughs> แต่ยังไม่เคยลงดินหรอกสอนมัน มันเด็กอยู่ <laughs> นก หกเดือนกว่าหกเดือนหกเดือนประมาณหกเดือนยี่สิบวัน <laughs> ไอ้นี้ก็ไปนอนโรงพักด้วยสอยตัวนี้ <laughs> มันชอบซาดิสเหมือนกันลูกปีนังตัวนี้ปีนังยี่สิบหกสอ เร็วเสียงมา เร็ว เร็ว ไม่งั้นมึงจะเป็นนกดินได้เหรอเร็ว เออเออ เออ มึงไม่ต้องไปมองอื่นหรอกมึงมีความผิดอ่ะเร็วเร็ว เออ จะไม่เลี้ยว ฟาดมึงอยู่เนี่ย มึงเลยมึงมาใกล้พ่อเลยมึงมานี้มึงมานี่เลย ลงมา ลงมาเลยมึงมาดูมึงทำอะไรไว้เนี่ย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  มึงกินยังไงกินแบบชิบหายนะมึงอ่ะ มันเอาแต่ใจนะสอไอตัวนี้ไอตัวเล็กตัวนี้ ปีนางยี่หกโยนคูนี่สุดยอด เห็นมดเดินผ่านไม่ได้สอนี่ มันเอาอย่างเดียวแหละ เร็วลงมาก่อนลงมาก่อน ลงมาหาพ่อก่อนมานี่มานี่เลย มึงลงมาก่อน มึงไม่ต้องไปมองตรงอื่นเลยมาเลยมา มาพ่อถ่ายรูปไปใกล้ให้เลยเอา มึงเอาไหมเร็วมา มึงเห็นกล้องไหมเนี่ย มาเลยมาอยู่กับพ่อมามา เร็ว เสียงมาเร็วเสียงมามึงเออเออ เสียงเออ เร็ว สู้เร็วมาเร็ว เร็ว มาเร็ว <laughs> เด็กมันกำลังจะคึกสอ <laughs> เร็ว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 กว่านั้นเร็วกว่านั้น เร็วเร็วเร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้น เร็ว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  ไอ้นี้ ร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะสอเนี่ยคูเวลาคู มันจะหมุนเลย <laughs> มันเกินวิ่งเลยนะตัวเนี้ย <laughs> มันผ่ามาได้ไงไม่รู้ เร็ว เดินก็ขัน วนก็คูสอนกตัวนี้ ปีนางยี่สิบหก คอยติดตามนะสอ ว่ามันจะเป็นยังไง เร็วมาเร็วเร็ว สู้เออ เอาเร็ว เร็ว มาเร็ว เสียงเสียงมา เออ เร็ว เอามาทำดีๆมึงจะไป อะไรตรงโน้นมาหาพ่อเนี่ย มึงไม่หนีความผิดไม่ได้หรอกมึงกินอะไรน่ะมึงไปดูดิ เร็วมาเสียง กินให้หมดเลย เร็ว เออ เร็ว มึงไปกินให้หมดนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ ไม่ได้กินหรอกพรุ่งนี้พ่อไม่ให้แล้ว มึงไปทำอะไรไว้น่ะ เร็ว ไม่อยู่ด้วยวันเดียวแล้วมึง อาหารมึงทำอะไรเร็วเสียงมากินให้หมดเลย เร็ว กินเลยกินให้หมดเลย กินเลยมึงกินเลยมึงกินเลย มึงทำหกไว้อะ เอาทั้งกลิ่นทั้งเสียงเนาะมึงเนาะ ยังถึงให้อ่ะ <laughs> มึงไม่ต้องไปกินข้างในเลยมึงกินข้างล่างเลย เสียงมาก่อนเสียง เสียงด้วยเสียงด้วยเร็ว มึงไปกินทำไมข้างในกินข้างล่างเนาะ ไปกินข้างล่างเลยเอากิน กินข้างล่างเลยมึงทำอะไรไว้อะกิน กินเออกินเลย เสียงมาดิเสียงมา เสียงหน่อยเร็วเร็วเร็วเสียง กินให้หมดเลย เออ เสียงมา เสียงมาเลย มึงไปกินทำไมพ่อไม่ให้กินข้างในแล้วมึงกินข้างล่างเลยกินข้างล่างให้หมดเลย มาเลยเอากิน กินข้างล่างเลยเออแหละ มึงทำอะไรไว้น่ะ ฮ่าเนี่ยเร็ว เสียงก่อนเสียงสักครั้งก่อนเสียง เร็ว เสียงมา เสียงมามึงยังไม่กินหรอกไม่ได้กินหรอกข้างในอ่ะเสียง เร็ว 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 กินก่อนกินข้างนอกกันแหละ เออ